แกมา ให้ทำอาหารให้กับ เสด็จย่า
เดี๋ยวได้เพราะว่าไม่เลย
นี่ผมไปโรบินสันไม่ทัน ลุงมาทันโอ้โหลุงมาไม่ทันเรากำลังผัดข้าวให้เขาอยู่ ขายอยู่ แล้วมาช่วงหลังโควิดเป็นกุ๊กอยู่แสงหว่าง26 ปี เป็นกุ๊กอยู่แสงหว่าง26 ปีตั้งแต่พ.ศ. 14 15เสร็จแล้วพี่ ทานตรงนี้เลยไหมเนี่ย30 บาทครับ
นี่เขาสั่งเหรอครับ
เขาสั่งครับเนี่ยเดี๋ยวเขามาเอา
อ๋อกี่กล่องเนี่ย
กล่องเดียวมาไปฮะ ไก่ด้วยเหรอเนี่ย ก็จะลำบากกับเราเขาก็จะไม่อุดหนุนเราใช่ไหมฮะ เราขายอย่างเงี้ยเอาแค่เราอยู่ได้เขาอิ่มท้องเราก็พอใจแล้วครับ
คิดมาขายอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ก็แต่ก่อนผมก็คิดว่าไม่มีใครก็ทำไง
อ๋อ
ผมก็เลยทำขึ้นมาตัวนี้ผมก็ทำเองทั้งหมด
ทำเองทั้งหมดใช่ไหม
ทำเองทั้งหมดเพราะผมออกต่อเติมได้อะไรได้ทั้งหมดผมทำเองได้
อ๋อ
ก็ใช้หัวคิดของเรา
อืมมันสามารถว่าเข้าถึงได้ทุกหมู่บ้านทุกตำบล
เข้าถึงแล้วมันเข้าสะดวกกว่ารถแบบนี้ถ้ารถเล็กๆเนี่ยมันช่องเล็กช่องแคบช่องอะไรมันเข้าได้
ครับ
ผมก็คิดว่าทำแบบนี้ มันก็ดีกว่าอยู่กับที่
อืม
เราไปหาถึงหาคนกินเลยถึงคนกินเลยแล้วเสร็จแล้วเรามันนึกว่า คนที่เขาอยู่บ้านน่ะเขาสั่งพวกบูธแพนด้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เขายังสั่งได้เลยเราไปถึงบ้านผัดให้เขาเห็นผัดให้เขา ดูผัดให้เขาชมเงี้ย
อืม
มันก็โอเคผมนึกว่าอย่างนี้ยอดขายแต่ละวัน มัน30ขึ้นน่ะ ครับครึ่งวัน ผมก็ขายแค่ครึ่งวันเพราะบ่ายหน่อยผมก็จะเลิกแล้วเราต้องไปพักผ่อนไปล้างของล้างอะไร เตรียมของใหม่ทั้งหมด ผมว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมอยู่ได้ครับแล้วค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่มีหนี้สินในวงรายวันอะไรเราก็ไม่มี เราก็นึกว่าเราอยู่ได้ สมัยก่อนผมขาย วันละ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ค่ารายวันเท่า 1,500 ทุกวัน ในช่วงเศรษฐกิจ ลำบากอย่างนี้ผมก็คิดว่าเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดโควิดขึ้นมา งานการมันก็หาไม่ได้
ครับ
ผมมีความคิดทางนี้ความรู้ทางนี้ผมทำทางนี้ได้ผมก็เลยแปลงรถคันนี้ออกมา
ครับ
เพื่อค้าขายให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
เพื่อ ผมนึกว่าผมคืนกำไรให้ลูกค้าดีกว่าเพราะจะได้กินของถูก ผมคิดอย่างนี้แล้วก็ถูกอร่อยผมก็ภูมิใจแล้วครับ
อ๋อ